นี่ไงจ๊ะสมญานามตามที่บอกเลย The best dim sum in town จ้ะ
เอ อ ท่านพี่คะ หยุดเล่นใหญ่ได้แล้วค่ะ นั่งลงค่ะ
โอเคค่ะ ได้
แอวดีที่เชียงราย
แอ่วดีที่เชียงราย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงราย รับบทเจ้านายแล้วหนึ่ง มีคนรับใช้พายเรือให้แล้วหนึ่ง
เมื่อไหร่จะถึงคะคุณไมค์
พายไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าเราอยู่ข้างริมน้ำกกของเชียงรายบรรยากาศดีมากนะคะ
ค่ะดีมากแต่ว่าฉันเหนื่อยมาก เมื่อไหร่จะถึง
ไม่ต้องห่วงนะทิปปี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Riverie by Katathani นะคะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเติมพลังที่ห้องอาหารจีนไชน่าการ์เด้นต้องบอกว่าเป็นห้องอาหารจีนที่ดีที่สุดเป็นอันดับต้นๆของเชียงรายเลยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเป็น The Best Dim Sum in Town ด้วย
ว้าวงั้นจอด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 ค่ะ ลงเรือค่ะ
จริงๆไม่น่าจะเหนื่อยนะ
ไปเลยค่ะ
เพราะไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ
ฮะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปกินกันไปกินติ่มซำแล้วก็อาหารจีนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลงยังไงคะอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> นี่ไงจ๊ะสมญานามตามที่บอกเลย The best dim sum in town จ้ะ
เอ อ ท่านพี่คะ หยุดเล่นใหญ่ได้แล้วค่ะ นั่งลงค่ะ
โอเคค่ะ ติ่มซำที่ดีที่สุดที่เชียงรายของเรา
อืม แค่เห็นก็อิ่มแล้ว ตอนนี้ละลานตามาก เต็มไปด้วยอาหารจีนต้นตำรับกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ติ่มซำค่ะ
ค่ะ
ขอบอกว่าดีงามที่สุดเลยนะคะ
เห็นไหมน่ากินไหม
ถ้าเราจะมาทานช่วงมื้อกลางวันก็มาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ถึงบ่ายสองค่ะ
ค่ะ และมีช่วงเย็นอีกช่วงหนึ่งนะก็คือหกโมงจนถึงสามทุ่มในช่วงนี้นะหกโมงถึงสามทุ่มมากันได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำเมนูหน่อยได้ไหมคะว่าถ้ามาที่นี่แล้วจะได้ทานอะไรบ้าง
ถ้ามาที่ไชน่าการ์เด้นนะคะ โรงแรมเดอะริเวอรีของเรานะคะ ดิมซำมีหลากหลายเมนูนะคะ รวมกันประมาณ ยี่สิบหก กว่ารายการ อันนี้จะไม่ซ้ำกันค่ะ รวมของทอด มาที่นี่ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาไส้ไข่เค็ม ตัวนี้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
signature ดั้งเดิม สามสิบกว่าปี
อืม
อันนี้เป็น layer ของชั้นซาลาเปา
โอ้โฮ
ต้องกิน
เจ้า ส่วนเมนูอื่นๆนะคะ ที่พลาดไม่ได้ก็จะมีฮะเก๋า ฮะเก๋าของเรานะคะก็จะเป็นกุ้งเน้นๆ
อืม
อื
เป็นฮะเก๋ากุ้ง
เป็น
ม
ตัวเป็นใช่เลยค่ะ
ตัว ๆ เลยใช่ไหมคะ?
กัดแบบว่ากรุบกรอบกรุบกรับนะคะ แล้วก็มีขนมจีบค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมีขนมกุ้ยช่ายค่ะ ตัวนี้สามารถทานได้นะคะ สูตรน้ำจิ้มเป็นสูตร original ของที่นี่หาทานทั่วไปท้องตลาดไม่ได้
โอ้โห
อืม ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะ แก้เลี่ยนนะคะ ก็จะมีเป็นพวกสามรสค่ะ ก็จะมีปลาราดซอสสามรสสำหรับท่านไหนที่ทาน
อืม
คิดว่าอาหารจีนแบบว่าเลี่ยน
อ
มันๆ
ๆมันๆ
า
ตัวนี้ช่วยตัดได้
อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทานกับอะไรคะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น อ่า signature ของที่นี่เหมือนกัน ก็จะเป็นพริกเซี่ยงไฮ้สูตรดั้งเดิมค่ะ ตัวนี้ก็จะทานแนมกับ อ่า ดิมซำ อีกตัวหนึ่งนะคะ signature ค่ะ ก็จะเป็นกุ้งผัดซอส
ค่ะ
เอ็ก โอ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นซอสต้นตำรับเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าท่านไหนไม่ทานกุ้งแพ้น้องกุ้ง
อา
อืม
ก็จะสั่งเป็นเนื้อผัดซอส เอ็ก โอ ได้ เนื้อหมูไก่หอยเชลล์ผัดซอส
อื
เอ็กโอ
ม
ได้ทั้งหมดเหมือนกัน
ค่ะ
เลิศมาก
ค่ะ
นี่เห็นอาหารคาวไปแล้ว
นะคะ
พอมีอาหารหวานบ้างไหมคะของหวาน
อาหารหวานต้องที่นี่เลยห้ามพลาดนะคะ หาทานได้ยากมากๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพุทราจีนนะคะ
ค่ะ
ฮะ
พุทราจีนของเรานะคะ ไส้ข้างในไม่ธรรมดากว่าจะ
อา
ค่ะ
ได้มาเป็นพุทราที่กวนมาเรียบร้อย ต้องใช้การกวนประมาณ สิบสอง กว่าชั่วโมง
ชิมเลยได้ไหมคะ?
ได้เลยค่ะ เชฟต้องเคี่ยวพุทรานะคะ
อา ชิมด้วย
ในกระทะไฟอ่อนๆ
ไฟแรง
เสร็จแล้วจนถึงได้ไส้ของพุทราตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวขอชิมเลยนะคะทุกคนค่ะ
อืม อืม
ติ่มซำของเราก็ที่นี่นะคะ
อืม
ราคาเริ่มต้นราคาเข่งละ หนึ่งร้อยห้า บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่
ได้หมดเลย
อ่า อยากรู้โปรโมชั่นของห้องอาหารนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทักแชทมาได้หรือว่า add friend นะคะ ไลน์ แอด ริเวอรี อันนี้
อืม
อ๋อ
ทักเข้ามาได้เลยมาเป็น
แล้วทักมาแชตกับคุณพี่ได้ไหมคะ?
ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าก็ขายเองตอบเองนะคะ
ตอบเอง
<laughs> ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ทานให้อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ะ ขอบพระคุณนะขอบคุณค่ะ และติ่มซำที่นี่นะคะ เขาทำสดใหม่วันต่อวันจ้ะ
ค่ะ โดยเชฟนะคะที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ฉะนั้นเนี่ยรับรองได้เลยว่าทุกเมนูฟิน
อืม อร่อยแน่นอนนะคะ
อืม
อืม
อร่อยไหม เต็มปากเต็มคำ
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม
ขนมจีบกุ้ง
อร่อยค่ะ
ฉันไม่แพ้กุ้งนะคะ กินได้
เออ เลิศนะคะ เต็มปากเต็มคำนะ อร่อย มาก พอทานเข้าไปแล้ว แล้วกับน้ำพริกเซี่ยงไฮ้ไปแล้วนะรสชาติมันก็จะแบบจัดจ้านขึ้น
ค่ะ เผ็ดไหม?
อ่า เผ็ดไม่มาก เผ็ดไม่มากนะคะ แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกก็คือแก้เลี่ยนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ
อืม ค่ะ เตี๋ยวหลอดกุ้ง อืม อื้อฮือ กุ้งเน้น ๆ น่ะ
ซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวา อ่ะดูความลาวานะคะ โอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ อืม อืม ไส้อร่อยมากแล้วแป้งแบบนุ่ม แป้งซาลาเปานุ่มมาก ความเลิศความปังยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะทิปปี้
เดี๋ยวค่ะ
อะไรจ๊ะ
ฉันขอเคลียร์กุ้งในปากฉันก่อนได้ไหมคือเนื้อกุ้งแน่นมาก
ทำไมอ่ะ ตัวใหญ่มากใช่ไหม
คือตอนนี้ฉันกลายเป็นตัวกุ้งหมดแล้วเนี่ย กุ้งแน่นมากจริง
<laughs> ตัวใหญ่มากอร่อยมากนะ
อืมจะพาไปไหนอีก
เดี๋ยวพาไปจิบชา high-end เลย และชมบรรยากาศวิวสวยๆ ของริมน้ำกกที่ล็อบบี้ของ Riverie by Katathani
โอ๊ย
รับรองว่าฟินบรรยากาศยามบ่ายแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปจิบชากันค่ะ อ่ะหลังจากที่เต็มอิ่มกับติ่มซำและอาหารจีนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เข้าสู่ช่วงบรรยากาศของยามบ่ายแบบนี้ค่ะ
อื ม ก็ถือว่าเวลาที่มาที่นี่นะคะ ทำกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
คุณพ่อคุณแม่ไปสปาได้นะ
อืม
แล้วก็เด็กๆนะคะ ก็สามารถไปเล่นที่ Kids Club สระว่ายน้ำก็ได้
บรรยากาศดีมากๆด้วย
ค่ะ
นะคะ และก็ได้เวลาจิบชายามบ่ายไฮทีกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะให้
ค่ะฉันพายเรือให้เธอตั้งแต่ต้นนะคะ ตอนนี้ก็ต้องรินชาให้เธอตอนจบค่ะ
ถือว่าวันนี้รับบทเจ้านายและได้เวลาไฮทีค่ะนิดนึง
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็ชมบรรยากาศของริมแม่น้ำกกไปนะที่ The Riverie by Katathani แบบนี้นะคะ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเขามีเทศกาลวันไหว้พระจันทร์เราก็จะจิบชาพร้อมกับขนมไหว้พระจันทร์หลากหลายรสชาติด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็ฉลองเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะคะ ด้วยสุดยอดขนมไหว้พระจันทร์ แปด รสชาติ อายุยืนยงธัญพืช แปด เซียน ชามะลิเบอร์รี่ เผือกอัลมอนด์ โงยิ่งไข่เค็ม งาดำไข่เค็ม และทุเรียนไข่เค็มค่ะ ถ้าอยู่เชียงรายก็สามารถที่จะจัดส่งนะคะ ภายในรัศมี ห้า กิโลเมตร ค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็สั่งได้เลยนะคะ ที่แอป Shopee ค่ะ
นอกจากขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็ยังมีขนมหวานต่างๆนะที่จะนำมาแกล้มกับชาด้วยนี่นะคะ พร้อมกับสัมผัสบรรยากาศอันสดชื่นของเชียงรายของเรานะคะ
ค่ะ อุ่นใจและปลอดภัยนะคะ กับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ภายใต้มาตรฐาน เอช เอช เอ ค่ะ
และอย่าลืมนะคะกดไลค์และก็กดแชร์ให้กับเพจ แอ่วดีที่เชียงรายของเราด้วยทั้ง Facebook และก็ YouTube เลยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ ที่ The Riverie by Katathani ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ชวนแอ่วงานเทศกาลศิลปะและการสร้างสรรค์พะเยา ชมนิทรรศการภาพถ่ายแอ่วพะเยาม่วนจื้นอุ่นใจ at Check In พะเยา ซึ่งเป็นกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายในโครงการ Passion พะเยา เที่ยวเบาๆ บันดาลใจ เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยา จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายและหอการค้าจังหวัดพะเยา วาย อี ซี พะเยาค่ะ ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ณ อาเขตชั้น สอง ตลาดอาเขตพะเยาค่ะ